สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้หนีป่าเห็ดนะครับ หนีเที่ยวครับมื้อนี้ <laughs> จารย์โด่งหนีเที่ยวครับ ออกจากป่าเห็ด มาหาเที่ยวพี้เด้อครับพี่น้อง พัทยาครับ พอดีมากับแม่ปิ๊กครับ ลูกหลานเพิ่นมาจากประเทศอังกฤษนะครับ ก็อยากให้มาต้อนรับนะครับ ลูกหลานเพิ่นนั่นแหละครับ มาทั้งลูกทั้งหลานนะครับ มาครอบครัวเพิ่นนั่นแหละครับ เดินทางมาจากอังกฤษนะครับ เพิ่นก็เลยมาเช่าพูลวิลล่านะครับ หลังนี้ครับ มาทั้งพี่ทั้งน้อง ครอบครัวญาติๆ เนี่ย ในวงญาติๆ แหละครับ มื้อแลงก็สิมีการพบปะสังสรรค์กันแหน่นิดหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งพูลวิลล่าหลังนี้ครับ ผมก็บ่รู้ว่าราคาต่อคืนน่ะ คืนละเท่าไหร่ครับ อาจสิเป็นหลักหมื่นขึ้นอยู่ดอกครับพี่น้อง ต่อคืนนะครับ เดี๋ยวพาชมครับพี่น้อง อันนี้ภายในห้องนะครับ ก็สิมีเตียงนอนสองเตียงสิแหละครับ สิแม่นผมนอนล่างนี่แหละครับ นี่เป็นห้องชั้นล่างนะครับ ผมก็สินอนนี่แหละครับ แม่ปิ๊กกับพี่หมิงนะครับ สามคน เลี้ยวออกจากห้องครับ ถ้าเปิดม่านออกก็จะเห็นสระน้ำนะครับ สระน้ำสำหรับเด็กน้อยเล่นนะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้คือกันล่ะครับนะครับ เบิ่งข้างนอกครับพี่น้อง พาพี่น้องชมความหรูหราซื่อๆ ดอกครับพี่น้อง ความหรูหราของวิลล่านะครับ ที่เพิ่นมาเช่า ผมบ่ได้เช่าดอกครับ ลูกเพิ่นมาจากประเทศอังกฤษนะครับ เป็นผู้เช่าครับ อันนี้คือกับข้าวกับน้ำเตรียมไว้แล้วครับ กับข้าวกับน้ำเขาสิมีโรงครัวโรงหยังให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เขาก็เตรียมอาหารมาครับ ถ้วยชามทุกอย่างเขาเตรียมไว้ให้เบิดแล้วครับ มื้อแลงนี่ก็ อันนี้เป็นโต๊ะสนุกครับ ถ้าเขาอยากเล่นสนุกนะครับ มื้อแลงก็สิมีจัดงานแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้หลานที่มาจากอังกฤษนะครับ หลานที่เดินทางมาจากอังกฤษ ก็พอดีเป็นวันเกิดนะครับ ก็สิจัดวันเกิดให้หลานนำครับ นี่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้เป็นบ้านพักนะครับ บ้านเช่า เอิ้นว่าพูลวิลล่านะครับ คืนหนึ่งต่อมื้อนี่ตกมื้อละ อาจสิเป็นหลักหมื่นต่อมื้ออยู่ดอกครับ เพราะว่าสังเกตมันอยู่ขอนแก่นมันก็มื้อละ 6,000 นะครับ คืนเดียวน่ะ 6,000 ครับ พูลวิลล่าอยู่ขอนแก่น อันนี้มันอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับ หาดจอมเทียนพัทยาครับพี่น้อง จะเป็นสระว่ายน้ำจังซี้ครับ นะครับ Family Pool Villa นะครับ by ลันลาน่าครับ นี่คือ ชื่อของพูลวิลล่านะครับมันก็จะเป็นหลังเป็นหลังสิล่ะครับพี่น้อง เป็นหลังเป็นหลังสิล่ะ ก็เท่ากับบ้านหลังหนึ่งเลยล่ะครับ บ้านหลังใหญ่ๆเลยล่ะ มันก็เฮ็ดเพื่อให้ ผู้มาเช่าได้รับความสะดวกสบายนะครับ ให้พี่น้องชมมาเสียครับ อ่างอาบน้ำครับหลังจากขึ้นมาจาก สระน้ำนะครับก็มาอาบอยู่ในอ่างนี่ครับ ครับ อันนี้คือด้านนอกอันด้านในครับบัดนี้ ด้านในก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ทีวีที่เป็นทีวีออนไลน์นะครับคือ ต่อพ่วงใส่กับโทรศัพท์นะครับเราอยากเบิ่งหยังเราก็กดในโทรศัพท์เรานี่ล่ะ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งชั้นบนครับ พาพี่น้องไปเบิ่งชั้นบนนะครับ พุ่นครับบันไดเพิ่นโอ้เฮ็ดหรูหราดีคักครับพี่น้อง โอ้ มันอยู่บ้านเฮาก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่ สุดยอดหลังหนึ่งแล้วครับ อันนี้เป็นเขาให้นักท่องเที่ยวมาเช่านะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยว แถวหาดจอมเทียนแถวพัทยานี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ อันนี้เป็นห้องนอนอีกข้างบนครับ มีเตียงนอน2เตียงนะครับ หรูหราหมาเห่าครับพี่น้องเอ้ย นั่งเป็นดาดฟ้าสำหรับนั่ง กินข้าวกินน้ำเลยสังสรรค์กันนะครับข้างบนนี่ หรูหราหมาเห่าคือเขาว่านั่นแหละ อันนี้อิหยังเนี่ย โอ้อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในครับ อันนี้กระจกครับ นี่คือภายในห้องน้ำนะครับพี่น้อง ห้องน้ำก็หรูครับ ห้องอาบน้ำครับ นี่เป็นกระจกนะครับ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำครับพี่น้อง เฮ็ดดีอยู่ครับ เฮ็ดไว้รองรับนักท่องเที่ยวโดยตรงเลยล่ะครับ นักท่องเที่ยวประเภท VIP เลยครับ เดี๋ยวไปห้องทางพุ่นครับพี่น้อง มีห้องฝั่งตรงข้ามทางพุ่นนะครับ เฮาเหลียวลงไปสิเห็นหม่องจอดรถครับ พุ้น อยู่พุ้น พุ้นข้างล่าง มีสามห้องนอนครับ แต่ละห้องนอนก็สิมีสองเตียงซี้ล่ะครับ แต่ละห้องสิมีสองเตียงซี้ล่ะ ก็ทั้งเบิดก็จะพักได้อยู่ประมาณจักคนน่ะ ประมาณ 10 คนนี่แหละครับ 10 กว่าคนนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะเห็นสระน้ำนะครับ แต่ว่าผมคงสินอนข้างล่างล่ะครับ เพราะว่าข้างบนก็สิให้พวกคนหนุ่มเขานอนครับ เจ้าของเฒ่าแล้วก็สินอนข้างล่างพุ้นล่ะครับ ห้องน้ำหรูหราหมาเห่าอยู่ครับ <laughs> มีห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้อีหยังนี่ เปิดเข้ามา อุ้ย อันนี้ห้องเก็บของครับพี่น้อง ห้องนี้บ่มีอ่างอาบน้ำนะครับ ครับ สำหรับเซียนเห็ดเฮาก็วันที่ 4 เจอกันนะครับเด้อพี่น้อง ป่าใดจั่งว่ากันครับ หม่องใดเห็ดออกก็โทรบอกกันเด้อพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์บอกกันแหน่ ป่าใดเห็ดออกดีๆ ครับ วันที่ 4 ก็คงสิกลับฮอดบ้านเฮาครับ จากมื้อนี้ไปถึงวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ยก็เที่ยวกันจักหน่อยครับ ฮอดวันที่ 3 วันที่ 4 ก็กลับครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ครับพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนครับ